วันนี้ลุงดำก็พามาดูน้ำท่วมท่วมทุ่งตลิ่งชัน นะครับตำบลหนองโอ่งอำเภออู่ทอง ยาวไปนู้นสุดหูสุดตาเลยครับตอนนี้ นะครับ ถ้า ประเพณีดีๆนี่ก็จะมาแข่งเรือแข่งกับ เมืองพิจิตรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลุงดำมีตังค์แล้วลุงดำจะจัดแข่งเรือนะครับ แต่แข่งเรือของผมน่าจะเป็นอ่าสมัยใหม่นะสกูตเตอร์ นะครับ คนเดียว one man show เลย นะครับ รอบเครื่องไม่เกี่ยว นะครับ ตัวเรือเท่ากัน แต่ modify เต็มที่ นะครับ เดี๋ยวปรึกษาคณะกรรมการก่อน คณะเอ คณะกรรมการตำบลต่างๆหาที่จัดเรือแข่ง เพื่อจะสร้างความเฮฮา ความสนุกสนาน ให้กับพวกชาวทุ่งที่โดนน้ำท่วม ตอนนี้ก็เริ่มจะไหลแล้วฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นต่ำเยอะเลยถ้าน้ำทะลักไปก็แย่เลยตอนนี้ก็ใช้แมคโครปิด เพื่อไม่ให้น้ำตรงนี้ไหลไปตรงนู้น ถ้าไหลไปตรงนู้นก็น้ำท่วมฝั่งนู้น ก็แย่เองครับตอนนี้ นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็พวกเซียนปลามา หาปลา ทุ่งโอ้ยาวไปตรงนู้นเลยนู่นไกลจัด ลุงดำก็เดินพาเดินมาเรื่อยๆนู่นทุ่งน้ำนี่ทีนี้เขาก็ ดักตะข่ายดักไรเยอะแยะเลย นะครับนี่ แค่นี้นะครับลุงดำพาไปดูน้ำท่วมทุ่งครับผม ทุ่งตลิ่งชันนะครับสวัสดีครับ